สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube My Ford Channel อยู่นะคะ วันนี้นะคะมายก็อยู่ที่ศูนย์บริการนะคะ service ลูกค้านะคะ วันนี้มายก็จะพาลูกค้ามาดูตัว Ford Ranger สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในรุ่นของตัว Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เดี๋ยวมายจะพาชมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวด้านนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับตัว Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที โฉมใหม่นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานั่นเองนะคะ มาในชุดแต่งนะคะ Hamer ทั้งคันนะคะ แล้วก็มาเป็นไฟ Mustang นะคะ เดี๋ยวมายจะพาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยนะคะค่ะ ชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้า Ford นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำตัดสีแดงมีอะคริลิก Ranger ให้กับลูกค้าด้วย มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าทั้งสามดวงเลยนะคะ ในส่วนตัวไฮไลท์ของเราเลยนะคะ เป็นกันชนหน้านะคะของ Hamer นะคะ ตัวนี้มีห่วงลากจูงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ออฟโรดมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นตัวไฟมัสแตงให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สวยงามจริงๆเลยนะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นสกู๊ปทรงแรดให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัวแรดสีแดงนะคะ ให้กับลูกค้าด้วย ในส่วนของสกู๊ปลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ว่าอยากได้เป็นตัวเตี้ยตัวสูงหรือว่าทรงแรดนะคะ ชุดแต่งนะคะ เราสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ออกแบบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ฮอตฮิตตอนนี้ก็จะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม้ใส่เป็นตัวซุ้มล้อหกนิ้วเห็นหมุนให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะออฟโรดนะคะ ของ Maxxis นะคะ ยางขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ลายแม็กก็จะเป็นของ Extreme นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกลายได้เช่นกันนะคะค่ะ แผ่นกล้องมานะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ลูกค้าอ่าออกแบบเองนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้หรือว่าให้ไม้ส่งให้เลือกก็ได้นะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวโลโก้เปลี่ยนเป็นดำปิดดำให้หมดเลย กันสาดติดให้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะคะราวหลังคาติดตั้งเป็นตัวสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ไม้ก็ใส่เป็นตัวนี้เลย roll bar เหล็กนะคะ ให้กับลูกค้าตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะ ค่ะ ของทุกชิ้นนะคะ ไม้ก็คืนให้กับลูกค้านะคะ ที่เราแต่งไป ค่ะ อ่าครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ กระบะปลายดาบติดตั้งจากศูนย์นะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะของ Hamer เช่นกันนะคะ ตัวนี้ สวยงามจริงๆนะคะ ออฟโรดมาก มีห่วงลากจูงให้ด้วย ติด Ranger ให้กับลูกค้าด้านหลังด้วยนะคะ กระบะท้าย ค่ะ ค่ะสำหรับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเบาะหนังมาให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีระบบอ่าโล่มนะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำเข้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าครบครันพรีเมียมมากๆด้วยนะคะ ค่ะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมทุกอย่างได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เป็นจอ แปด นิ้วนะคะ กระจกปรับแสงอัตโนมัตินะคะ สำหรับตัว Ranger เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ จะมีเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ของเราจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดทักมาหามาได้เลยนะกำลังอ่าเข้าสู่ปีใหม่แล้ว เราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าไมค์มีรถรุ่นไหนนะคะ จะมารีวิวให้กับลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ